อรุณสวัสดิ์นะคะเด็กๆ พบกับคุณครูปลา ในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ในหน้าที่ 49 ถึง 51 กันนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มเลยค่ะ สำหรับในหน้า 49 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะคำสั่งก็คือ ขีดเส้นโยงคำที่คล้องจองกัน ตัวอย่างนะคะ นกร้องเพลงเพราะเสนาะจับใจ ให้ความรื่นรม เขาโยงคำว่าเพราะไปหาเสนาะเพราะว่ามีสระอเหมือนกันค่ะ เขาโยงคำว่าใจไปหาให้แสดงว่ามีสระไอเหมือนกันนะคะมาดูของเราค่ะ อาหารวันนี้มีอยู่มากมาย ทายกันดูซิเราก็เริ่มกันที่คำว่านี้นะคะ นักเรียนจะโยงไปหาคำใดเอ่ยที่มีสระอีเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่ามีนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นไปหากันเลยนะคะ นี้กับมีใช้สระอีเหมือนกัน ต่อมามาดูคำว่าไม้ค่ะ ก็จะโยงไปหาคำที่ใช้สระอาเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่าทายนะคะโยงหากันมาดูอันที่สองนะคะ พ่อค้าแม่ค้าเร่มาทางนี้ ยินดีปรีดา <coughs> เริ่มที่คำว่าค้านะคะ เราก็จะไปหาคำที่ลงด้วยสระอานะคะ นั่นก็คือคำว่ามานะคะค้ากับมาโยงไปหากัน และก็เริ่มต้นด้วยคำว่านี้ค่ะ โยงไปหาคำที่ขึ้นด้วยสระอีนะคะ โอ้มีตั้งสองคำเลย แต่เราจะเลือกใช้คำนี้ค่ะ นี้กับดีนะคะ ต่อมาอันที่3นะคะ รักใคร่ปรองดอง เราสองน้องพี่แสนดีหนักหนา เราก็จะเริ่มคำที่ดองนะคะ ไปหาคำที่ใช้สระอเหมือนกันนะคะ ก็คือ2เราก็โยงไปดอง2ค่ะ รักใคร่ปรองดอง เราสองน้องพี่นะคะ ต่อมาเริ่มที่คำว่าพี่ ไปหาคำที่ใช้สระอีเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่าดี พี่ก็โยงไปหาดีนะคะ เสร็จแล้ว อีกหนึ่งอันนะคะ ช่วยกันทำงาน ล้างจานล้างช้อน พักผ่อนยามว่าง เริ่มที่คำว่างานนะคะ ไปหาคำที่เป็นสระอาเหมือนกัน แล้วก็ต้องเป็นแม่กลเหมือนกันค่ะก็คือคำว่าจานนะคะ งานกับจานนะคะ โยงไปหากัน แล้วก็มาคำว่าช้อนค่ะคำว่าช้อนก็ต้องไปหาคำที่ใช้สระอแล้วก็เป็นแม่กลเหมือนกัน นั่นก็คือผ่อนค่ะ ช้อนกับผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ สำหรับข้อที่ 3 ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าให้นำคำที่กำหนดให้นะคะมาเขียนเรียงลำดับให้คล้องจองกันนะคะตัวอย่างก็คือร้องเพลงไปเที่ยวหน้ามองเหลียวหาเขาก็มาเรียงใหม่เป็นไปเที่ยวเหลียวหาหน้ามองร้องเพลงนะคะ คล้องจองกันยังไงมาดูทีละคู่ เที่ยวกับเหลียวนะคะสระเอีย แม่เกิลเหมือนกัน หาก็คือสระอาเหมือนกัน มองสระอแม่กงเหมือนกันนะคะไปเที่ยวเหลียวหาหน้ามองร้องเพลงนะคะ ต่อมามาดูของเรานะคะเขามีคำว่าลมสมใจโปรยมาลมโชยน่าชม สำหรับอันนี้นะคะถ้านักเรียนจะทำเองนะคะนักเรียนก็ต้องลองผิดลองถูกในการเลือกคำมาเริ่มก่อนนะคะสมมุติว่าเราเลือกคำหนึ่งมาเริ่มคำต่อไปมันจะมีไหมเราก็ลองหาดู แล้วถ้าคำที่2มีสระที่คล้องจองกันคำที่3จะมีไหมคำที่4จะมีไหมต้องลองเปลี่ยนดูนะคะสำหรับข้อนี้คุณครูเริ่มที่ ลมโชยนะคะเราก็จะหาคำที่2ที่มีสระโอและแม่เกยเหมือนกันนั่นก็คือ โปรยมานะคะต่อมาเราก็จะหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอาค่ะเพราะว่าเราลงท้ายด้วยสระอา นั่นก็คือน่าชมนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ สระโอแม่กลมนะคะชมสมนะคะก็จะเป็นลมโชยโปรยมาน่าชมสมใจนะคะ ต่อกันเลย ต่อมานะคะเพลินใจเงาะป่าหัวเราะพาเดินนะคะคุณครูก็จะเริ่มที่คำว่า หัวเราะค่ะ เราก็ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอนั่นก็คือ เงาะป่าและไปหาคำขึ้นต้นด้วยสระอาค่ะ พาเดิน และสุดท้ายค่ะสระเออแม่กล เพลินใจนะคะก็จะเป็นหัวเราะเงาะป่าพาเดินเพลินใจนะคะ ข้อสุดท้ายมีคำว่าทำป้ายจดจำเลื่อนรถตักเตือนนะคะ คุณครูเริ่มที่คำว่าตักเตือนนะคะ ก็ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระเอือกับแม่กลนั่นก็คือ เลื่อนรถและหาคำแม่กดค่ะแม่กด สระโอแม่กดนั่นก็คือจดจำและคำสุดท้ายคือทำป้ายนะคะ ต่อมานะคะเพื่อนของฉันเป็นคนดีมันฝึกตนนะคะ คุณครูก็จะเริ่มต้นที่เพื่อนของฉัน ฉันสระอะแม่กลนะคะก็ไปเอาคำสระอะแม่กลนั่นก็คือมันฝึกตน เป็นคนดีนะคะฉันมันตนคนนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะทุกวันคืนกราบพ่อแม่ดูแลฉันเราก็จะเริ่มที่ กราบพ่อแม่นะคะลงท้ายแม่ ก็ไปหาคำที่ขึ้นต้นสระแอ ก็มีคำว่าดูกับแลนะคะ ก็คือคำที่2คล้องจองกันใช้ได้ค่ะ เราก็นำมาใส่เลยกราบพ่อแม่ดูแลฉัน ทุกวันคืนนะคะ สำหรับข้อที่ 4 ค่ะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้อ่านคำและนำคำคล้องจองที่เป็นสำนวนไทยมาเติมลงในช่องว่าง เขาก็กำหนดคำมาให้เราทั้งหมด 12 คำนะคะ และให้เรานำคำ 12 คำนี้มาเติมนะคะ ให้มันเป็นสำนวนไทย ถ้านักเรียนมีความรู้เรื่องของสำนวนไทยก็จะหาไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเราไม่ค่อยรู้จักสำนวนไทยเลยนะคะ เราก็จะใช้ความรู้ในเรื่องของคำคล้องจองค่ะ มาหาคำที่จะต่อท้าย อย่างเช่นคำแรกนะคะคำว่าขุดบ่อ คำว่าขุดบ่อนะคะ เราลงท้ายคำว่าบ่อก็คือสระอ เพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นเราไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอค่ะ ค่ะ ก็จะเจอคำว่าล่อนะคะ เราก็นำคำนี้ลองมาใส่ดูสิ ขุดบ่อล่อปลาใช่เลยนะคะ อันนี้เป็นสำนวนไทยนะคะ หมายถึง กลอุบายที่บุคคลหนึ่งนะคะทำขึ้นเพื่อหลอกล่อให้อีกฝ่ายหนึ่งมาติดกับตนเองนะคะ ต่อมาคำว่าคอขาดค่ะ คอขาด คำว่าขาดนะคะ เป็นคำที่ใช้สระอาและแม่กด เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาเลยค่ะคำไหนขึ้นต้นด้วยสระอาและแม่กด เราก็จะเจอคำว่าบาดตาย ลองมาใส่ดูข้อขาดบาดตายใช่เลยนะคะ เป็นสำนวนไทยหมายถึง เรื่องร้ายแรงอาจถึงขั้นชีวิตได้นะคะ คนไทยจะชอบพูดคำว่าโอ้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเชียวนะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 3นะคะคำว่าคนดีค่ะ ลงท้ายสระอี ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอี เจอไหมคำว่าผีคุ้มค่ะ คนดี ผีคุ้ม อันนี้ก็เป็นสำนวนไทยที่คนไทยชอบพูดนะคะ หมายถึงคนที่เป็นคนดีนะคะ จะทำอะไรนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอันตรายนะคะ ก็จะมีคนดีผีคุ้มนะคะ ประมาณนี้คำว่า จองหองค่ะ จองหอง ลงท้ายด้วยสระอและแม่กงหองนะคะ หอองอหอง ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอ เราก็เจอคำว่าพองขนนะคะ จองหองพองขน อันนี้หมายถึง คนที่มี นิสัยเย่อหยิ่งจองหอง หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักบุญคุณคนนะคะ ทำตัวเย่อหยิ่งใส่คนที่เคยมีพระคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะคำว่าตัดญาติค่ะ ญาติ ลงท้ายด้วยสระอา แล้วก็แม่กดค่ะญาตินะคะ ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอานะคะ เจอไหม ขาดมิตรนะคะคำว่าตัดญาติขาดมิตร หมายถึงการตัดความสัมพันธ์ที่ดีๆต่อกันนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าผู้ชาย ลงท้ายด้วยสระอาและแม่เกยค่ะ ชาย ชออายอชาย ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอาและแม่เกย ก็คือพายเรือ ผู้ชายพายเรือ อันนี้เขาเป็นสำนวนไทยที่เปรียบเทียบถึงผู้ชายที่มีทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ การสัญจรไปมาเนี่ยเรามักจะใช้เรือนะคะ เป็นยานพาหนะในการไปนู่นไปนี่นะคะ เพราะว่า ในสมัยก่อนก็จะเป็นเรือซะส่วนใหญ่นะคะ ตามแม่น้ำลำคลองอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นผู้ชายเยอะนะคะเขาก็เลยเปรียบว่าผู้ชายเนี่ยมีทั่วๆไปแหละ ก็เหมือนผู้ชายพายเรือประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะคำว่าบุกป่า นะคะ ลงท้ายด้วยสระอา ก็คือคำว่าป่า เราก็ไปหาคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอา นั่นก็คือฟาดงนะคะ บุกป่าฟาดง อันนี้เปรียบ เทียบนะคะ เป็นสำนวนเปรียบเทียบสำหรับคนที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายามในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ บุกป่าฟาดงนะคะ คำต่อมาเอื้อเฟื้อ อันนี้ก็น่าจะได้ยินบ่อยเนาะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็หมายถึงคนที่มี มิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คำว่าอู่ข้าวค่ะ อู่ข้าว อู่น้ำนะคะ อันนี้เป็นสำนวนไทยในสมัยก่อนนะคะ สมัยโบราณเนี่ย สมัยก่อนประเทศไทยก็จะเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ คนส่วนใหญ่ที่มา ทำมาหากินในประเทศไทยก็จะเปรียบกับประเทศไทยว่าอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ คำต่อมาก็คืออยู่เย็นนะคะอยู่เย็น อันนี้ ก็ไม่น่าจะหายากเลย นั่นก็คือเป็นสุขนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข อันนี้ก็เป็นการ เปรียบเทียบ ของความเป็นอยู่ของประชาชนในสมัยก่อนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ เป็นการ ประเทศไทยปกครองแบบพ่อปกครองลูกใช่ไหมคะ ก็คนก็จะมักพูดติดปากว่า ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ คำต่อมาก็คือคำว่าต้นไม้นะคะ ก็เหลืออยู่แค่2คำก็เลือกมาใส่เลยค่ะ ต้นไม้ก็ต้องมีใบหญ้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็ เป็นสำนวนเปรียบเทียบกับสถานที่ที่มีความ อุดมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า หรือสถานที่ที่มีความรกครึ้มอะไรประมาณนี้นะคะ มีต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลย ต่อมาคำสุดท้ายค่ะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา อันนี้เป็นสำนวนไทยที่เปรียบเทียบถึงคำพูดของคนนะคะ บางคนพูดจาดีอาจจะทำให้เราไม่ทันได้ระมัดระวังตัวนะคะ เผลอเชื่อในสิ่งที่คนคนนั้นพูดมานะคะ แต่ว่าบางคนนะคะ อาจจะพูดจาไม่เข้าหูเลย แต่อาจจะแฝงไว้ด้วยข้อคิดเตือนสติก็เป็นได้นะคะ สำหรับข้อที่ 5 นะคะคำสั่งก็คือหาคำมาเติมในช่องว่างให้เป็นกลอน4 2 บท สำหรับอันนี้นะคะถ้าเด็กๆทำเองได้เด็กๆก็สามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนใครทำไม่ได้มาทำไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ เขากำหนดคำว่าเด็กดีมาให้นะคะเด็กดีจุดๆควรเร่งจุดๆเรียนรู้วิชานำมาจุดๆขยันจุดๆภาคเพียรฝึกฝนรู้จักจุดๆเกิดผลจุดๆเรามาดูอันแรกก่อนนะคะเด็กดีคุณครูก็จะเติมให้ว่า เด็กดีเด็กเก่ง ควรเร่งศึกษา เรียนรู้วิชานำมาฝึกตน ขยันอ่านเขียน ภาคเพียรฝึกฝน รู้จักอดทน เกิดผลดีเอ่ยนะคะ สำหรับความคล้องจองนะคะเก่งก็จะไปคล้องกับคำว่าเร่งนะคะ ชาก็จะไปคล้องกับคำว่ามา เขียนก็จะไปคล้องกับคำว่าเพียร ทนก็จะไปคล้องกับคำว่าผลนะคะ สำหรับ กลอน4ของเราก็ได้แล้วนะคะต่อมาเขาบอกว่ามี2บทมันเป็นยังไงคะ2บท บท1ก็คือมี4วรรคอย่างนี้นะคะ4วรรคอย่างนี้เขาเรียกว่า1บทนะคะ ส่วนอีก4วรรคอันนี้ก็คืออีก1บททั้งหมดนี้ก็คือมี2บทค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับภาษาไทย ในหน้า 49-51 เป็นยังไงคะมึนๆงงๆกันบ้างไหม เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันใน บทต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูปาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ